สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda X-ADV นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ 2 ตอนนี้มีอยู่ 2 คันเนาะ คันนี้ไฮไลท์ตรงที่ว่าเป็นรถปี 19 จริงๆมันเป็นรถมันเป็นถ้าเป็นตัวปีรถอะปี 18 แต่จดซื้อและจดทะเบียนปี 19 นะครับ แล้วก็มีตัว G Mode แล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วที่มีตัว G Mode นะครับ แล้วก็คันนี้ท่อ Akrapovic แท้ full ไอ้ไม่ใช่ full นะครับโทษที Akrapovic แท้นะครับ เป็นไทเทเนียม แล้วก็เป็นคาร์บอนนะครับท่อใบนี้ก็ 30,000 กว่าบาทละ คันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับทะเบียนนี้เลยนครสวรรค์1654 รถสวยนะครับ รถสวยมากๆ ต้องบอกแบบนี้ที่บอกสวยมากขนาดนี้เพราะว่ารถมันวิ่งน้อยมาก เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ 1,522 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเครื่องยนต์กันดูนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เดินเรียบร้อย traction control เนี่ยสามารถจะปรับได้แล้ว คือตัวที่เป็น G mode นะ แล้วก็ตัว G mode ก็สามารถจะปรับได้อีกนะครับ แล้วก็ auto manual ได้ ขออนุญาตเข้าเกียร์ว่าง ให้ดูสภาพภายนอกรอบคันนะครับ ของแต่งก็จะมีตัว Crash Bar นะครับ SRC นะครับ คันนี้แต่ง SRC ทั้งคันนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ SRC Crash Bar ด้านบนนะครับ ก็ของ SRC แล้วก็การ์ดไฟหน้านะครับของ SRC เช่นเดียวกันนะครับ ของแต่งก็ถือว่าคุ้ม ใครที่หารถใหม่อยู่เนี่ย ดูคันนี้เลย ยังไงก็คุ้มนะครับ ตีนเป็ดขาตั้งข้างใส่เรียบร้อยแล้ว รถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ รถเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย ยังไม่เห็นตำหนิเลยนะ จะบอกว่าสภาพกิฟนะครับ ชิวยังใสนะครับ สภาพเนี่ยใหม่มากนะครับ ใหม่มาก เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ รถวิ่งแค่ 1,500 โลนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อกันดูแล้วกันนะครับ อันนี้ถอด silencer ออกนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์แปะไว้กันรอยนะครับ ตรงนี้ชอบเป็นรอยกันเยอะๆก็มีติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมล์น้อยมี G mode ที่เติมน้ำมันใต้เบาะ เครื่องมือครบนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ท่อแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีคู่มืออะไรให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ใบ warranty กุญแจสำรองครบนะครับ ยังไม่เคยใช้ แล้วก็กระเป๋าไฟใต้เบาะอยู่นี่นะครับ กระเป๋าใส่พวกเอกสารต่างๆ รถใหม่ก็จะมีเนาะ แล้วก็พวก book service คู่มือภาษาไทย คู่มือภาษาอังกฤษ พรบครบนะครับ รถมือเดียวในเล่มนะครับปิดไฟแนนซ์ ผมปิดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับจดเมื่อปี62นะครับรถมือเดียว ปิดไฟแนนซ์อยู่ นะครับรอเล่มนิดนึงคันนี้ถ้าใครซื้อไปก็รอเล่มประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ หรืออาจจะช้ากว่านั้นก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่า ขนส่งปิดยาวๆนะครับขนส่งปิด แต่ว่าใครสนใจคันนี้นะครับราคา นะครับ เอาไปเลย 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทถูกมากๆนะท่อ 30,000 กว่ารถวิ่ง 1,000 กว่าโลเป็นตัว G โหมดแล้ว แล้วก็ crash bar พวกการ์ดไฟหน้าเนี่ยของยี่ห้อ SRC เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ถูกนะราคา crash bar นี่เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเป็นหมื่นนะครับตัวด้านล่างเนี่ย ต้องบอกว่าของแต่งคุ้ม ราคาดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับผมร้านตาเบิ้ลก็จะมีรถให้เลือกซื้อสวยๆอีกมากมายหลายคันนะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถมาดูรถที่ร้านได้นะครับอันนี้อีกคันหนึ่ง <laughs> คันนี้ปี17นะครับสีเดียวกันนะครับแต่ว่าคันนี้ก็จะมีเรื่องของ ตรงคาดตรงนี้เป็นสีขาวแทนนะครับปี17จะยังไม่มี G mode นะครับมี traction control แต่ traction control ก็ ระบบ traction control จะน้อยกว่าตัวปี18 19ขึ้นไปนะครับคันนี้ก็ รถสวย 3,000 กว่าโลแล้วก็ มีปี๊บหลังของ S Wood นะครับแล้วก็พวก Crash Bar ของ S Wood นะครับเป็นคนละค่ายกับ SRC นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ มันมีของแต่งให้เลือกซื้อเยอะมากมายคันนี้ 3,000 กว่าโลขายแค่269เท่านั้นนะครับโอเคก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับสามารถมาดูรถลองขับได้นะครับรถสวยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม